สบายดีพี่น้อง เสี่ยวมาหาพี่น้อง กลับจากจีนบ่วะ เมียเฒ่าแก่จีนพี่น้อง จะมาห่างเด้อเฮ้ย
หึ
เลาบ่ได้มาดำ เลาไปร่วมติมื้อนี้ โอ้ย ส่ำเสาไข่เนาะ ส่ำเสาไข่ ส่ำกันหั่นแหละ แต่ก็ว่า
เจ้าอยู่บ่ไหวเว้ย ว่าแต่เช้า บ่ไหว
นี่ผมเอาไปใส่บุ้ย ได้ 50 ลิตรพี่น้อง ปาติ๊กคือบ่ได้มาซั่นนาง เออ โอ้ เออ ก็เลยโจะ
เลี้ยงงัวนำ ดำนำ
บ่จ้างบ่
ฮะ จักเขาให้ก็เอา เขาบ่ให้แล้วก็อย่า
<laughs>
บ่ยากดอกเฮานะ
หันกล้องมาทางพี้ อยากเข้ากล้องได้ทาง
อยากเข้ากล้องบ่ อ้าว หันมาให้แล้ว
อ้าว สบายดีพี่น้อง ดำนาพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ เนาะมานี่ ฝนตกค่อยๆ แต่ก็อากาศก็ฮ้อนก็บ่แฮงพี่น้องเอ้ย
มันส่ำนี้แหละ มันพอดีดำ มันบ่เมื่อย
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
หั่นน่ะ มันคือบ่สอดมันสะงัวน่
ะ มันบ่สอด เขาบ่ได้เสียไฟ มันซูนอยู่บ่
มันดำ มันดมแล้วนะหา จังได๋มันหลายเทื่อหลายทีมันบ่สอด มันก็บุ่นออกมาได้หา
มันก็ตับ
ใช้สะนางผัวได้หา ว่าผัวก็มานำ
บ่ได้มา ดำนาตัวเองยังไฮ่หนึ่ง
เออ
อื่นเพิ่นว่าถามเบิ่ง คันลาวเอามื้ออื่น
เอา เอา มาโลด มาโลด เออ
ส่องกันข้างทางคืนนี้ใส่อย่าหัวนะ <laughs> ว่ามันหลุด
เฮ้ย กูน่ะปะติดรถได้ก่อนเพิ่นอยู่หน้าเด้อบ้านน่ะ กูว่ามันกำลังจูงรถแล่นนำก้นกู รถจักร ปะติดรถบ่ได้
เบิดบ่ บ่ได้เบิด
มันติดบ่ได้
เคิ่งทาง
กูจะมาหัว
ย่านไปย่านในต้นกระโดนนั่งซุยเลย
ย่านหั่นแหละ
นี่นี่ โอ้ ก็กระโดนบ่มีก็ย่านติเฮ้ย
กูย่านหั่นได๋
แต่ก็เอื้อยบ้านนอก หัวได้ซะเอื้อย ไกลอยู่ได้บ่ บ่นะ แบบบ่ส่งเฮานะว่าซั่น นับ 1 ถึง 3 พากันออกรถ
มาไงเฮ็ดอันเดียวเลย
เที่ยงคืนเลยพากันมา
หน้าแข็งอยู่อันนี้ บ่แม่นบ่ได้แข็งบ่ดำ
บ่ ตัวนี้บ่แข็ง เจ๊บ่แข็ง เจ๊นี่ให้แน่จักหน่อย
พ่อใหญ่กับหลานทางนั้น ไปหาชีวิตพี่น้อง สอง สี่ หก ทั้งคนในเฮือน เจ็ดทั้งบ่าวใจ แปดทั้งเฮา ก็โอเคแล้ว ได้ส่ำนี้ เอาไปใส่นะ ไม่เคยน้ำแข็งกูสิเปื่อยบ่แหละ
โอ้ย เขาสนุกสบาย เขาขาว
อยู่ในห้องแอร์เนาะ บ่คาวมันสิไปใส่ นั่งนอนอยู่ เอาลงเนี่ยนะ กินได้ไหม มึงอยากน้ำกันเลย
มาแต่เฮิงเลยลอย มาแต่เฮิงแล้ว ไปได้กลับบาดนี้ มารอบนี้อยู่ยาว ขอไปหาเห็ดหาหอม
สะออนนั่งดุเนาะ อยู่หาเห็ด
โอ้ ไฮ่นี่แหละ ไฮ่นี่กว้างทางนี้เนาะ
มันกว้างทางนี้
ยาวเติบอยู่ได้ไฮ่นี่ก็
แล้วบ่ได้มื้อนี้สายนี่ ชึบชับ ชึบชับ ก็ได้คนอีก มื้ออื่นก็ภายนั่น แถวนั้นลงมาหันอีก อ่ะ บะใส่ บะใส่ว่าซั่น กะใส่อีก 3 มื้อซะไปพี่น้อง อีก 3 มื้อก็คือสิแล้ว ก็ได้คนแด่ มื้ออื่นก็สิได้ลงมาเพิ่มอีกอยู่ดอก
มึงส่งมาจะซองนะ
จักนางมุ่นส่งให้
กินเอาบ่เบิดมาไปกินซะ
อ้าว มาไปกินกาแฟใช่บ่
เมื่อวานนี่ก็จะว่ามา บ่จักเอาเตียวไปกินนะ
จักบ่ได้ถามบักแหละ
ชงกาแฟมันยังเอาไป ว่าสิไปกินตอนเที่ยง เอาไปสักหมา
สิได้ลกอันข้าวเจ้าได้บัดนี้ หรือลก พักเบิ่งกล้าเฮานี่แหละ
ว่ากล้ายายลม ตาใจเอามาบ่ได้เบิดใด
เบิดแล้ว
บ่ได้เบิด
ไผเว้า
ยายปีเว้า สนมียังบักหลายเราอะ
อีแม่มันยังหลายเติบได้
อีหลีติ
กล้าอีหลีแหละเนาะ
ใจมันเพิ่นไปเอาในไดซั่นน่ะ
เอ้ยเว้านะ
บ่ฮู้จักติ
ยายลมเอาไปใส่น้ำไว้เมื่อวานนี่ ต้องไปถามยายลม ยายปีเว้ามื้อเช้านี่ตอนลงนา
โอ้ ใช่ มันไปเอาก่อนซั่นน่ะ
ตอนลงจำหันนั่น
เจ้าได้ไปจักสองไฮ่
ยังหลายเติบเราอะ
ยังหลาย วางนี่แหละ สามไฮ่แล้ว
โอ้
ตาใจคือเอา
ไปปล่อยงัว
ตาใจคือเอามาบ่เบิด
เอางัวไปปล่อย
อ้าว ข้อยว่าคือเราเข็นมาเบิดยังนะเราอะ
อีแม่บ่คือบ่เอาเบิด อีแม่ว่า อยู่ไสเอาเบิดเลย ยังเนี่ยเรา
อยู่นายายลมน่ะเด้อ
เดี๋ยวสิให้ใจไปเอาซั่นน่ะ
ไปลกนั่น มีแต่กล้าเฮาเลยจุไว้นะ
มัดกล้าที่จิกใจพี่น้อง มัดเป็นมัด <laughs> มัดจนบักใหญ่ อุ้มจนบ่อยากขึ้น
เป็นกล้าเก่านี่ผู้ขาจนบ่อยากอุ้มนำพุ้นแหละ
<laughs>
มันสิจูค้าง
เออ สิไปเอากล้าหญ้าลองมาดำก่อน จะโทรหาใจก่อนซั่นน่ะ
ยัง ยัง ยัง
มันเก่าเฮิงแล้วเนาะ
แล้วแซ่ว่าอยู่แล้วว่าน้ำมันเคินว่านี่ดิ
มันใส่กระสอบมากก่อน
เราว่าอยู่ ยายปีว่าเมื่อเช้านี่เจ้าจังฮู้จักเอ้ยลงจำหันน่ะ
อีแม่มายัง อีแม่ว่า
แม่เฮาแม่เฒ่าโพดโลกกันยัง
ฝนก็หยิบพี่น้องเอ้ย แต่ก็พอดีเข้ากับบรรยากาศซ่ำนี่ เข้ากับดำนาเลย มันบ่แดด คันตกก็บ่ไหวอีกแล้ว
กำลังดี อากาศกำลังดี
มันหนาวเลยนี่
อะโหล เฮ้ย อันเอากล้าหน้าย่าลองมาเด้อ จะเอาบ่ได้เบิดนะ
เขาแส่มาให้อยู่
โอ้ เอามาดำเนี่ย อย่ามันยองมันแยง ลกเบิดละกล้าย่าลองนะ
เขาลกเบิดนี่
เรายังมีเหลือให้เฮาอยู่ ถามเราหน่อยติ
บ่เหลือ เขาลกไปแล้ว
ลกเบิดเลย
เขาลกว่า
ลกเบิดแล้ว ยังบ่หลายนะ ยังบ่หลาย เขาเบิดแล้ว เขาลกนะ
เออ บ่ยังจักตี้ให้เฮาเลยบ่ เออ กะอย่าซะนะ เฮาก็ไปเล็มเอากล้าเฮาหั้นแหล้ว มื้อแลงนี่แหละ บ่ได้นอนอีกแล้วเอ้ยใหม่เฮามื้อแลงนี่ บ่ได้นอน
โอ้ย ปวดเยี่ยว ได้ไปเยี่ยวทางใดเด้
ก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ
เออ โอ อวยหน้าอวยหลัง ถือมาอยู่ ผัดไปปาไว้เฮือนในกองสินนะกะ
มื้อแลงหลกกล้าข้าวเจ้าแล้วมื้อแลงนี่
บ่กุ้มแล้ว บ่กุ้มจ้า บ่กุ้ม เฮาบ่ได้หาเงินมาให้ใช้ เจ้าหาเองเด้อนี่
เจ็บปวดคำตอบ
ห่วย เป็นหยังสิบ่กุ้ม คันบ่กุ้ม ผู้ใดหาเงินมาให้ข่อยใช้ ข่อยว่าข่อยกุ้มข่อยอยู่ได๋ ลืมสิ้นซื่อ
ฮัลโหล เออ บ่ได้ยินใจว่า เออ ว่าสิหลกกล้าให้บ่ เออ คำแต่หลกแล้วกะอย่า เฮาบ่เอาแล้ว แล้วเบิ่งดึงมื้อคืนนี่เจ้าขี้แตกเหี่ยวๆ โพดโพว่าหยาบ
หัวข่อยก็จะสิตาย
ตัดโลด
หัวขวัญนางสีคน
บาดสิซ้ำท้ายแผ่กระใจจนสิขาดใจอยู่ อื้อๆ ก็บ่พอกำ หยาบอีหลีพ่อเสี่ยว เออ ข่อยดึงนะเจ้าก้นขี้ถังก้นขี้แทกอยู่แถวน่ะ ตายแล้ววะแนวนี้
ไปลกตอนแรกขาด
พ่อว่าผัวนี่มันตั๋วกูบ่วะ <laughs> ดึง
ได้ไหม เอา 30 มัดเด้อ ว่าซั่นแน่
โอ้ย ช็อต หาเด้น่ะ
ได้ผู้หา
เจ้าค้านนะแม่พ่อใหญ่ เจ้าสิลูกเอาหลังถังแม่สอดได้หาเมื่อกี้นี่ฮะ
โอ้ย ก็มันมีไฟเนาะ เขาต่อไฟ เขาปล่อยงัว
บ่ กูว่ามันวิดแล้ว กูต้องลุก
สอดตับๆ โลด
ตกใจแล้วข่อยนะ
สอดกับตัวแอวเลย
ก็เลย โอ้ยวะ
กูว่ามันวิดแล้ว
ดึงจนหัวขวางหัวหงาย
พี่เหลือว่าหยาบเนาะ หยาบไปเรียกเรา
นะ หัวขวัญจนเหี่ยวเหี่ยว
หัวขวัญกันจนเหี่ยวเหี่ย น้ำน่ะมี บ่เสียวดินน่ะเหยียบจนบ่ลง หักหยาบหยาบ ธรรมดาดินอย่างซั่นน่ะมันสิพวดพวด กล้ามาดึงอยู่อยากตาย ใจอยู่อื้อๆ ก็บ่พอกำ
ปานนั้นนางซุยว่ากล้าง่าย
โอ้ยว่ะ พ่ออีนางมันน่ะมีหญ้านางก็เลย
เอาตัวบ่มีหญ้า
อยากหาตัวมันบ่มีหญ้า
นี่นะ ดำแต่ลงไปนะนางเอ้ย
มันเหลือบ่
นี่ดำแต่ลงไป
โห
คันเหลือแล้วไปหลกเอา มันไกล คันมันบ่มีหญ้า คันมันงาม
ลองเว้ากับผัวเฮาก่อน คันมันบ่นั่น
พอดีเรารับจ้างเลยกลางคืน โอ้ย
สิโตก็ลงมาหลกนำเอื้อยก็ได้ คันว่าให้ก็ได้ ช่วยหลกกลางคืนได้ ย่องกลางคืนได้ ตี 1 ได้พากันขึ้น หมู่อยู่หมู่นอนมันพากันหัวอยู่สองคน
หมู่อยู่รับหมู่นอน เจ้าของยังหัวใส่อยู่อัก
นะพี่น้องเอ้ย
อยากกลัวเฮ้ย ม่วนได้ลูกกะกลางคืนมันบ่ฮ้อน